แกนนำพรรคก้าวไกลครับพวกคุณต้องย้อนมองตัวเองว่ากำลังปลุกปั่นให้คนในชาติแตกแยกเกลียดชังกันหรือเปล่าบิดเบือนข้อมูลทางประวัติศาสตร์ปั่นหัวเด็กเยาวชนสร้างความแตกแยกให้กับชาติบ้านเมืองแล้วจงใจมุ่งมั่นที่จะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวิถีทางที่ตัวเองทำได้สะใจไหมล่ะครับคนที่เลือกพรรคก้าวไกลคิดให้ดีๆครับคิดให้ดีๆ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิผมได้ชี้ให้เห็นจุดอ่อนและจุดเปราะบางในประเด็นเรื่องนโยบายของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลข้อที่ 1 ยังคงมีการดันทุรังให้มีการแก้ไขกฎหมายมาตราอาญามาตรา 112 ซึ่งตอนแรกท่านผู้ชมครับพรรคก้าวไกลบอกว่าจะให้ยกเลิกรวมไปถึงการเดินหน้าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ตามแนวทางของอดีตพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลข้อที่ 2 การเปิดทางให้ต่างชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงในประเทศไทยซึ่งเป็นนโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลระบุชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลถ้าเป็นรัฐบาลจะทำให้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรทางด้านความมั่นคงของอเมริกาแล้วก็จะเพิ่มทรัพยากรในการฝึกโคบราโกในเวลาต่อมาในวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่มอ.ปัตตานีมีการจัดงานเปิดตัวขบวนการนักศึกษามีเชิญตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลเข้าร่วมงานคือพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติและพรรคเป็นธรรมอันดังกล่าวอ้างเป็นงานวิชาการมีการทดลองลงประชามติแยกรัฐปาตานีออกเป็นรัฐเอกราชแต่ใช้เล่นคำบอกว่าสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า self determination ซึ่งไม่พ้นจุดหมายปลายทางก็คือการแบ่งแยกดินแดนนั่นเองซึ่งผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 1 อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับข้อที่ 3 การที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นว่าที่รัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยแต่เป็นคนที่ชอบโกหกพกลมวันหนึ่งพูดอย่างอีกวันพูดอย่างซึ่งผมเตือนคุณพิธาไปแล้วว่าคุณพิธาคุณจะโกหกพ่อแม่พี่น้องลูกเมียของคุณก็เป็นเรื่องแล้วแต่แต่อย่าโกหกประชาชนเพราะการโกหกประชาชนนั้นเป็นบาปกรรมที่ใหญ่หลวงเพื่อนท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งซึ่งเผยแพร่กันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่กลับมาเป็นประเด็นพูดกันอย่างหนาหูอีกครั้งในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และนายใหญ่หรือเจ้าของพรรคก้าวไกลตัวจริงคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 หรือ 3 สัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยวันที่ 10 มิถุนายน 2566 คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเคยโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลเพื่อให้หน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นการปลูกฝังความคิดแบ่งแยกดินแดนให้เยาวชนไทยหรือไม่ในคลิปนั้นท่านผู้ชมครับปรากฏว่าเป็นนายธนาธรในฐานะประธานคณะก้าวหน้าผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลกำลังบรรยายให้กับนิสิตนักศึกษาและเยาวชนฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของภาคใต้โดยเป็นคลิปที่คนในที่ประชุมถ่ายมาแล้วเผยแพร่ในสื่อโซเชียลและคุณสมชายบอกว่าไม่รู้อบรมใครที่ไหนเมื่อไหร่ต่อมามีคนที่ใช้ Facebook ที่ ใช้ชื่อบัญชีว่าเทวดาผู้หยั่งรู้ฟ้าดินอากาศมหาสมุทรได้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวอีกครั้งพร้อมข้อความระบุรายละเอียดซึ่งผมไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าโพสต์ว่ายังไงครับท่านผู้ชมโพสต์ว่าระทึกสุดขีดคลิปหลุดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปลุกระดมเยาวชนชาติและกลุ่มชาติพันธุ์ภาคใต้ 14 จังหวัดกระบี่ชุมพรตรังนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีพังงาพัทลุงภูเก็ตยะลาระนองสงขลาสตูลและสุราษฎร์ธานีให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐไทยพอสื่อในเครือผู้จัดการนำคลิปนี้มานำนายธนาธรก็ออกมาโพสต์โต้ตอบบอกว่าการนำเสนอดังกล่าวเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงข้อความตอนหนึ่งคุณธนาธรพูดว่าผมขอตั้งคำถามว่านี่คือการจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อโหมกระพือกระแสฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่กำลังจะปลุกปั่นว่าพวกเราคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มคนที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนและไม่สมควรเข้าบริหารประเทศหรือไม่นายธนาธรยังพูดต่อนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นการบรรยายให้กับนิสิตในชมรมมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและกิจกรรมดังกล่าวไม่ได้เป็นการเจาะจงบรรยายให้กับเยาวชนใน 14 จังหวัดภาคใต้ประเด็นครับท่านผู้ชมความสำคัญของคลิปนี้อยู่ที่เนื้อหาที่นายธนาธรพูดให้เยาวชนทั้งหลายฟังสิ่งที่นายธนาธรอ้างว่าหัวข้อตัวบรรยายคือมองปัญหาชาติพันธุ์ในประเทศไทยซึ่งต้องการเปรียบเทียบให้ผู้ฟังเห็นความแตกต่างระหว่างนานาประเทศกับประเทศไทยในการชำระประวัติศาสตร์บาดแผลตัวเองและสร้างชาติที่เข้มแข็งผ่านการโอบรับความหลากหลายทางเชื้อชาติมากกว่าบังคับให้ทุกคนมีจิตสำนึกในความเป็นไทยแบบเดียวแต่พอผมมาดูเนื้อหาในคลิปคุณธนาธรพูดอย่างนี้ครับผมสรุปใจความว่าคุณธนาธรพูดบอกว่าเคยมีกบฏ7หัวเมืองแขกไม่ใช่กบฏแต่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ป่าอยู่เขายังไม่รู้เลยว่ารัฐชาติคืออะไรจู่ๆก็เกิดรัฐชาติสมัยใหม่เกิดบัตรประชาชนถูกบอกว่าต้องส่งภาษีกรุงเทพถือว่าเป็นความรุนแรงทางกายภาพที่เกิดขึ้นคุณธนาธรครับท่านผู้ชมยังพูดบอกว่าจนถึงวันนี้ภาคใต้คือกลุ่มคนมลายูที่เขาไม่ยอมรับรัฐไทยเพราะความรุนแรงทางวัฒนธรรมนี่คำพูดคุณธนาธรครับคุณต้องอ่านภาษาไทยคุณต้องพูดภาษาไทยถ้าคุณไม่สยบยอมลูกคุณก็เข้าโรงเรียนไม่ได้ลูกคุณเข้าโรงพยาบาลไม่ได้คุณต้องแต่งตัวเหมือนกันคุณต้องเชื่อเหมือนฉันคุณต้องใช้กฎหมายของฉันคุณต้องเหมือนฉันคุณจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้คุณเป็นอื่นไม่ได้เราหยุดตรงนี้ก่อนผมถามท่านผู้ชมฟังคำพูดคุณธนาธรนี่คือการปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดรัฐไทยซึ่งจริงๆแล้วก็คือประเทศไทยนั่นเองใช่ไหมคุณธนาธรอ้างประวัติศาสตร์ที่ตัวเองบิดเบือนให้ประชาชนเยาวชนเข้าใจประวัติศาสตร์แบบที่คุณต้องการหรือเปล่าคุณธนาธรพูดต่อนะครับการที่บอกว่าทุกคนคือเชื้อชาติไทยหมดเป็นความรุนแรงทางวัฒนธรรมที่ถูกยัดเยียดเมื่อรัฐไทยประสบความสำเร็จในการใช้ความรุนแรงทางกายภาพปราบปรามผู้ที่ไม่สยบยอมสำเร็จแล้วก็เลยจะเกิดความรุนแรงทางวัฒนธรรมคุณธนาธรย้ำมากเลยนะปัญหามากที่สุดของกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งเรื่องคือกลุ่มชาติพันธุ์ถูกกลุ่มชนชั้นนำหักหลังเรื่องที่ดินหลอกให้มาช่วยรบกับคอมมิวนิสต์พอรบเสร็จไม่ได้ที่ดินฟังผมมาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่าเนื้อหาในคลิปที่ผมสรุปมาเป็นคำพูดจากปากนายธนาธรพูดเองทั้งสิ้นท่านผู้ชมที่มีปัญญาคงคิดเองว่าเนื้อหาที่ธนาธรพูดนั้นฟังอย่างไรก็ไม่ใช่เป็นการพูดเพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่ประชาชนคนไทยตามที่คุณธนาธรอ้างและโต้แย้ง มายังหนังสือพิมพ์ผู้จัดการคุณธนาธรครับแกนนำพรรคก้าวไกลครับผมขอเตือนไว้ว่านี่อีกครั้งหนึ่งว่าพวกคุณต้องย้อนมองตัวเองว่ากำลังปลุกปั่นให้คนในชาติแตกแยกเกลียดชังกันหรือเปล่าคุณยกประวัติศาสตร์ของชาติพันธุ์มาบังหน้าโชว์ว่าคุณเนี่ยรู้เรื่องประวัติศาสตร์20 ปีที่ผ่านมาคุณธนาธรคุณได้ใช้นิตยสารหนังสือในเครือฟ้าเดียวกันบิดเบือนประวัติศาสตร์หลายต่อหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ผมเอาขึ้นให้ดูนะฮะเมื่อธนาธรบิดเบือนเรื่องกบฏ7หัวเมืองแขกนอกจากนี้แล้วสิ่งที่คุณธนาธรเอาไปเล่าให้นิสิตนักศึกษาฟังก็เป็นประวัติศาสตร์ด้านเดียวจากมุมมองของพวกคุณที่ต้องการจะปลุกปั่นกระแสชังชาติให้เกิดขึ้นคุณอ้างถึงคำพูดว่ากบฏ7หัวเมืองแขกที่เกิดขึ้นในปี 2445 หรือ 120 กว่าปีที่แล้วในสมัยรัชกาลที่ 5 คุณธนาธรบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะกลุ่มคนมลายูที่เขาไม่ยอมรับรัฐไทยกล่าวหาว่าเป็นการล่าอาณานิคมของสยามของรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีคืออะไรถ้ามันโจมตีสถาบันกษัตริย์ได้นี่คุณธนาธรและพรรคพวกยังไม่หยุดยั้งเลยที่จะโจมตี <coughs> ทั้งนั้นที่ข้อมูลที่โจมตีนั้นเป็นข้อมูลเท็จเท็จตรงไหนท่านผู้ชมข้อเท็จจริงของเรื่องนี้คือรัชกาลที่ 5 ท่านได้ดำเนินการปฏิรูประบบราชการปฏิรูปการจัดเก็บภาษีการปฏิรูปการระบบราชการจัดเก็บภาษีนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับรายาหรือกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้รายานั้นแท้จริงแล้วเนี่ยถูกแต่งตั้งจากส่วนกลางคือกรุงเทพทั้งนั้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องกบฏ7หัวเมืองภาคใต้คุณธนาธรโกหกอย่างบัดซบ <coughs> ท่านผู้ชมครับและนี่คือแกนนำของพรรคก้าวไกลไม่เว้นเลยตั้งแต่หัวหน้าพรรคมาจนถึงเจ้าของพรรคโกหกตลอดเวลาตามผมมานะครับมีเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจประวัติศาสตร์ชื่อเพจรือได้ให้ข้อเท็จจริงไว้ดังต่อไปนี้กรณีกบฏ7หัวเมืองภาคใต้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีนักวิชาการชอบเอามาบิดเบือนและโจมตีว่าปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 หรือที่เรียกว่าการรวมศูนย์อำนาจรัฐราชการสมัยใหม่เป็นการล่าอาณานิคมของสยามและพยายามแทรกแซงกดขี่คนท้องถิ่นข้อเท็จจริงคุณธนาธรครับคือการล่าอาณานิคมของฝรั่งกับการรวมศูนย์อำนาจในสมัยรัชกาลที่ 5 ทางรัฐศาสตร์นั้นมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันการปฏิรูปบ้านเมืองของรัชกาลที่ 5 เป็นการสร้างมาตรฐานให้เหมือนกันทั้งประเทศทั้งระบบราชการการศึกษาภาษีเปลี่ยนแปลงจากการปกครองในรูปแบบเก่าหรือแบบจารีตมาเป็นแบบรัฐราชการสมัยใหม่ซึ่งแต่ละหัวเมืองก็ยังคงมีเจ้าเมืองปกครองอยู่ไม่ใช่เข้ามายึดเป็นเมืองขึ้นแล้วดูดกลืนทรัพยากรออกไปเหมือนการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกเข้าใจผิดเข้าใจใหม่ได้นะครับคุณธนาธรและกรณีของกบฏ7หัวเมืองที่คุณธนาธรอ้างนั้นสาเหตุเกิดจากกลุ่มรายาหรือกลุ่มเจ้าเมืองต่างๆต้องเสียผลประโยชน์ที่ตนเคยได้รับก่อนหน้าจะมีการปฏิรูประบบภาษี โดยรัฐบาลสยามที่สำคัญเรื่องนี้เขียนไว้ในเอกสารในหอจดหมายเหตุแห่งชาติว่าแต่เดิมนั้นพวกรายาเหล่านี้เก็บภาษีชาวบ้านแบบขูดรีดเอาเงินเข้าตัวเองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระบบภาษีก็ทำให้พวกเขาเสียผลประโยชน์ก็เลยลุกขึ้นมาก่อการกบฏรัฐบาลต้องสยามต้องเข้ามาจัดการและเป็นการจัดการเฉพาะตัวเจ้าเมืองที่ก่อปัญหาเท่านั้นไม่มีการนองเลือดเกิดขึ้นกับประชาชนเจ้าเมืองทั้ง7หัวเมืองเป็นแค่รายาแต่งตั้งโดยทางสยามไม่ใช่สุลต่านหรือกษัตริย์ในท้องที่นั้นๆเรื่องนี้แม้กระทั่งอังกฤษซึ่งมีอิทธิพลเหนือดินแดนมาลายูยังยอมรับว่าอำนาจการปกครองของ7หัวเมืองนั้นอยู่ที่สยามมาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่อยู่ที่บรรดาเจ้าเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณธนาธรพูดว่าสยามล่าอาณานิคมก็เลยเป็นเรื่องโกหกและโกหกที่บัดซบเพราะต้องการที่จะแซะต้องการสร้างการทำลายบ่อนทลายสถาบันกษัตริย์พูดอย่างไม่เกรงใจคือคุณธนาธรเอาข่าวลือโบราณมาปั่นหัวเด็กเยาวชนและชาวบ้านไปเองว่าคนในพื้นที่ถูกส่วนกลางเอารัดเอาเปรียบทีนี้ชัดหรือยังว่าใครกันแน่ที่กำลังปลุกปั่นให้สังคมแตกแยกให้คนไทยเกลียดชังกันเองท่านผู้ชมครับผมมีความคืบหน้ากรณีการจัดเสวนาเรื่องการกำหนดอนาคตตนเองในสันติภาพปาตานีที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือมอ.ปัตตานีเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่ผมออกรายการไปเมื่อสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้กรมน.ภาค 4 เข้าแจ้งความเอาผิดกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติพรรคการเมืองและนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการจัดเสวนาและได้จัดให้มีการจำลองการลงประชามติในการแบ่งแยกดินแดนแล้วทั้งนี้พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาค 4 ผู้อำนวยการกรมน.ภาค 4 ได้มอบอำนาจให้ผู้แทนเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการแจ้งความเอาผิดทางกฎหมายต่อกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติพรรคการเมืองและนักการเมืองภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องกับการจัดเสวนาเรื่องการกำหนดอนาคตตนเองในสันติภาพปาตานีและมีการจัดให้มีการจำลองการลงประชามติในการแบ่งแยกดินแดนโดยให้ผู้ที่เข้าร่วมเสวนาลงประชามติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแบ่งแยกดินแดนในข้อหาร่วมกันกระทำความผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อันเป็นเข้าลักษณะที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนและความมั่นคงสังคมให้ได้รับโทษทางกฎหมายจนถึงที่สุดท่านผู้ชมครับรายงานข่าวแจ้งว่ามีรายชื่อผู้ที่ถูกแจ้งความในความผิดครั้งนี้จำนวนกว่า10คนเป็นทั้งนักศึกษาอยู่ในกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งรวมทั้งผู้สมัครสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งผู้นำประชาสังคมอีกจำนวนหนึ่งรายชื่อผู้ต้องหาที่ผมทราบมามีดังนี้นะครับ1นายอิรฟานอูมาภูมิลำเนาอำเภอเมืองนราธิวาสประธานกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติอดีตนายกสโมสรนักศึกษาสถาบันอาหรับมหาวิทยาลัย นราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งข้อน่าสังเกตคือนายอิรฟานอูมานั้นเป็นบุตรชายคนเล็กของนายนัชมูดินอูมาอดีตสสนราธิวาสที่เคยถูกจับและดำเนินคดีข้อหากบฏแต่ศาลได้ยกฟ้องไปคนที่สองคือนายสาริฟสแลมันภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสคนที่สามนายฮุสเซนบือแนภูมิลำเนาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเลขาธิการเปลาจาบังสาวิทยาเขตยะลาผู้ดำเนินการเสวนาคนที่สี่นายอาเตฟโซโกภูมิลำเนาอยู่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสประธานเดอะปาตานีคนที่5คือนายฮากิมพงตีกอภูมิลำเนาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาประธานกลุ่มปาตานีบันรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นายกันวีสืบแสงรองหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมได้โพสต์ว่าผมยืนยันว่าพรรคเป็นธรรมไม่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนที่ขัดมาตรา1ผมยังพร้อมที่จะใช้ตำแหน่งสสที่มาจากชาวปาตานี ยังระบุว่ามีปาตานีท่านผมชี้ให้ฟังแล้วว่าปาตานีเนี่ยหลักฐานประวัติศาสตร์มันไม่มีพวกเขาเนี่ยคิดคำพูดขึ้นมาเองเพื่อให้ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีคำว่าปาตานีแต่ดั้งเดิมเลยเขาบอกว่าผมยังพร้อมใช้ตำแหน่งสสที่มาจากชาวปาตานีปกป้องน้องๆนักศึกษานักกิจกรรมที่ถูกคุกคามถูกดำเนินคดีจากฝ่ายความมั่นคงจากการจัดกิจกรรมในคราวที่แล้วผมยังย้ำกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่าหากมีการกล่าวหาผมและพรรคเป็นธรรมว่าสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนก็พร้อมดำเนินคดีกลับเช่นกันเพราะเชื่อว่าความพยายามเรื่องนี้ไปฟ้องยุบพรรคอาจเป็นเกมหนึ่งของการล้มรัฐบาลเรามาดูเหตุการณ์ย้อนหลังไม่ไกลนักแล้วกันพรรคเป็นธรรมเนี่ยหาเสียงกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรบ้างไหมท่านผู้ชมยกเลิกสบตถอนทหารออกจากพื้นที่สร้างสันติภาพในปาตานีซึ่งเป็นเรื่องที่เมืองทิพย์ไม่เคยมีมาก่อนคิดกันขึ้นมาเองสังเกตว่าพวกนี้ไม่เรียกว่าปัตตานีตามรัฐไทยแต่เรียกปาตานีตามข้อเรียกร้องของพวกแบ่งแยกดินแดนพฤติกรรมนี้ก็น่าจะเชื่อให้ได้ว่าพวกคุณนี่กับพวกแบ่งแยกดินแดนเกี่ยวข้องกันเพราะถ้าไม่เกี่ยวข้องกันคุณจะเรียกปาตานีตามการโฆษณาชวนเชื่อของพวกแบ่งแยกดินแดนรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมเป็นหนึ่งในคนที่ถูกฐานแจ้งความดำเนินคดีเพราะขึ้นเวทีเสวนาที่จะทำประชามติก็คือนายฮากิมพงตีกอประธานกลุ่มปาตานีบรูประเด็นเรื่องนี้อยู่ที่ไหนนะผู้ชมประเด็นเรื่องนี้อยู่ที่ว่านายกันวีอ้างว่าตำแหน่งสสของเขามีที่มาจากชาวปาตานีแต่พอผมไปดูคะแนนบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในจังหวัดปัตตานีพรรคนี้ได้คะแนนเพียง 3,165 คะแนนนะท่านผู้ชมฟังให้ดีๆนะครับพรรคนี้ได้คะแนนแค่ 3,165 คะแนนอันนี้เขาเรียกว่าอุปโลกคุณตัวเองหรือเปล่าว่าคุณเป็นตัวแทนชาวปัตตานีจริงๆพรรคเป็นธรรมได้คะแนนบัญชีรายชื่อ 14,817 ก็เลยทำให้ได้สส1ที่นั่งทำไมถึงเป็นเช่นนั้นท่านผู้ชมมีคนวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะดวงดีหยิบเบอร์ได้หมายเลข3ซึ่งปรากฏเป็นข้อเท็จจริงว่าพรรคที่ได้หมายเลข1ถึง6ไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยได้สสคนละ1ที่นั่งทั้งหมดคาดการณ์ว่าจะเป็นที่นี้เพราะว่าผู้ลงคะแนนสับสนเรื่องบัตรสสเขตกับบัตรพรรคซึ่งเป็นเช่นนั้นจริงการเป็นสสคุณกัณวีก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้มาจากเจตจำนงของชาวปัตตานีอย่างแท้จริงพรรคการเมืองเบอร์1ถึง6ที่ได้ปาร์ตี้ลิสต์มาพรรคละ1คนมีเบอร์1พรรคใหม่เบอร์2พรรคประชาธิปไตยใหม่เบอร์3พรรคเป็นธรรมเบอร์4พรรคท้องที่ไทยเบอร์5พรรคพลังสังคมใหม่เบอร์6พรรคครูไทยเพื่อประชาชนนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมพอผมตรวจสอบข้อมูลลงไปลึกนายกัณวีเคยมีข่าวว่าเป็นหลานของนายแพทย์เจริญสืบแสงอดีตสสปัตตานีหลายสมัยแต่เครือญาติของนายแพทย์เจริญบอกไม่เป็นความจริงเพียงแต่นามสกุลพ้องกันและที่สำคัญเขาบอกว่านายกัณวีไม่ใช่คนปัตตานีพอกรมนภาค 4เอาเรื่องบรรดาผู้ใหญ่ที่เป็นอีแอบทั้งหลายนายธนาธรนายพิธานางสาวช่อพรรณิกาวานิชนายรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลพรรคก้าวหน้าจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ยังไงคุณธนาธรครับคุณเห็นว่าตอนนี้หลายๆเรื่องที่คุณทำที่คุณเดินต่อให้คุณทักทั่วไปไม่ทักท้วงบรรดาเด็กๆหรือเยาวชนที่คุณไปล้างสมองเขาก็เริ่มบอกมาทวงถามคำสัญญาต่างๆที่คุณเคยพูดกันไว้แล้วไม่ต่างกันเลยจากสมัยก่อนวันก่อนที่กลุ่มทะลุวังออกมาโพสต์ Facebook ทวงถามคุณพิธากรณีน้องหยกบอกว่าไม่เห็นขึงขังเหมือนตอนหาเสียงกับเรื่องนี้กูยังหวังพึ่งไม่ได้112คงไม่ต้องพูดถึงแล้วพร้อมทำเครื่องหมายอ้วก3ทีนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่แหละครับคือข้อเท็จจริงผมเสริมนิดหนึ่งไอ้พรรคบ้านี่นะฮะรวมทั้งเจ้าของพรรคเนี่ยโกหกพกลมมาตลอดบิดเบือนข้อมูลทางประวัติศาสตร์ปั่นหัวเด็กเยาวชนสร้างความแตกแยกให้กับชาติบ้านเมืองแล้วจงใจมุ่งมั่นที่จะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวิถีทางที่ตัวเองทำได้คุณธนาธรเป็นเจ้าของฟ้าเดียวกันเป็นคนให้เงินสนับสนุนให้สร้างธรรมขึ้นมามือขวาคุณธนาธรคือคุณชมทวัฒน์ที่ชื่อต๋อมตอนนี้กลายเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมเห็นวิวัฒนาการหรือยังพวกนี้เป็นพวกที่เจตนารมณ์ที่ต้องการที่จะล้มสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนแปลงการปกครองผมเสียดายแม้กระทั่งคุณพิธายังอวดอ้างบอกว่ามีเสียงสวรรค์14ล้านเสียงที่สนับสนุนให้ยกเลิกมาตรา112ผมอยากจะถามท่านผู้ชม14ล้านคนเนี่ยท่านเลือกพรรคก้าวไกลเพราะว่าท่านต้องการจะล้มสถาบันกษัตริย์หรือไงเพราะนี่คือสิ่งที่คุณพิธาพูดพรรคก้าวไกลมี14ล้านเสียงซึ่งมีฉันทามติเลือกผมเข้ามาเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์ท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องครับที่อยู่ทางใต้ที่คุณเลือกพรรคก้าวไกลภูเก็ตครับภาคตะวันออกครับที่คุณเลือกพรรคก้าวไกลคุณบอกมันเป็นพรรคคนรุ่นใหม่แต่วันนี้คุณพิธาพูดเรื่องไงว่าพวกคุณให้ฉันทามติเขาแล้วไม่อยากก็เลือกเขาเข้ามานี่เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเดินหน้าเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์สะใจไหมล่ะครับคนที่เลือกพรรคก้าวไกลคิดให้ดีๆครับคิดให้ดีๆพี่น้องชาวใต้ที่เลือกพรรคก้าวไกลชาวภูเก็ตที่เลือกพรรคก้าวไกลชาวภาคตะวันออกคิดอีกทีหนึ่งคิดให้ดีๆพวกคุณเนี่ยโดนหลอกเพราะเจตนารมณ์ของไอ้พรรคบ้านี่มันอยู่ที่หลักๆแล้วยกเลิกมาตรา112เพื่อล้มสถาบันกษัตริย์